ตอนนี้คุณยายก็ไม่ออกนามนะครับ ก็เห็นครึ่งตัว คุณยายก็บอกว่า มีคนเอาพระมาให้คุณยาย เป็นพระทองคำจะขายยาย 30 ล้านนะ เพราะยายอยู่คนเดียว ผมก็เลยบอกยายระวังตัวเด้อ เดี๋ยวเขาจะมาหลอกยาย
เขาบอกว่าเจ้าไปขายร้านทอง ว่าร้านทองเดี๋ยวก็ว่า
ยาย แล้วทำไมเขาไม่เอาไปขายเอง ถูกไหมครับ เขาไม่ขายเอง เอาไปขายเองสิ ใช่ไหม ให้มาหลอกยายทำไม ยายเชื่อผมเลย ยายระวังถูกหลอก เบิ่งยายเนี่ยเด้อ
ค่ะ
เออ เบิ่งยายดีๆ เพราะยายเขา
อันนี้แกมานอนนำ
ใช่ ไม่กลัวอยู่มุกในก็มาหลอกแกไง พี่รู้เลยสไตล์นี้เป็นมิจฉาชีพมาแล้ว ครับ ยายเนาะ ยายอย่าไปเชื่อเขาเด้อ ผมฟังยาย ผมยังฮู้เลยว่ายายจะถืกกี่ตั๋ว
<laughs>
ครับ ครับ ยาย
เราไม่รู้ว่าเป็นเก๊
นั่นแหละ เขาสิหากินกับคนเฒ่า ยายเชื่อผมนะ นี่เลยคุณยาย จ้า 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 นี่เลยนะฮะ นี่ก็เป็นนี่เลยคุณยาย ก็แกอยากให้เราได้กำไรนะฮะ แต่ส่งมาแบบนี้คือจะหลอกคุณยายแบบมิจฉาชีพ <laughs> รู้เลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณยายมากที่แบ่งปันความรู้นะครับ